สวัสดีครับผมแคนอัจริ์นะครับกับ7บทบาทที่ต้องทำนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงพิธีกรดีเจฮะอินฟลูเอนเซอร์นักลงเสียงโฆษณาครับแล้วก็งานหลักทุกวันนี้ก็คือการเป็นผู้ประกาศข่าวทําอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะ <c oughs> แต่น่นอนครับเวลาทํางานเยอะแบบนี้เนี่ยเวลาในการดูแลตัวเองมันก็น้อยลงะฮะร่างกายที่เคยฟิตเนี่ยแอนเฟิร์มตอนนี้ไม่ค่อยเฟิร์มสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้อยากจะบอกว่า เพราะว่าผมเจอนี่ครับนี่คือเวลสปาไอโอนะฮะเป็นแกจเจตสุดล้ำเครื่องแรกในวงการที่เขารวมเรื่องของสุขภาพแล้วก็รูปร่างไว้ในเครื่องเดียวกันครับจะบอกว่าเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า adaptive microcurrent นะครับมันจะมีเป็นกระแสอ่อนๆที่จะปรับความเข้มตามผิวของแต่ละคนได้แบบเรียวทามแล้วก็เป็นเทคโนโลยีเดียวกับเครื่องมือการแพทย์นะฮะเวลาใช้ก็จะใช้คู่กับทั้งเจลนะฮะหรือว่าจะเป็นเซรั่มก็ได้เหมือนกันช่วยฟื้นฟูร่างกาย3ด้านครับก็คือกระตุ้น กระชับและก็ปรับสมดุลพูดไปอาจจะไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวทําให้ดูครับโอเควันนี้โหมดแรกก็คือการกระตุ้นระบบไหลเวียนภายในนะครับวิธีทําง่ายมากซึ่งในโหมดนี้เนี่ยเราจะใช้คู่กับนี่เลยครับเป็น Edge Lock Body Activating Gel นะครับวิธีทำเริ่มต้นด้วยการลงเจลไปก่อนครับหลังจากนั้นเกลี่ยเจลก่อนครับยังไม่ต้องเปิดเครื่องนะฮะเสร็จปุ๊บวิธีเปิดเครื่องอันนี้เลยฮะ โหมดในการกระตุ้นแคนลงไปอย่างนี้แล้วก็ลากเข้าสู่ใจนะครับนะฮะเราก็ทําไปแบบเนี้ยให้ทั่วแขนนะครับ5นาทีซึ่งไม่ต้องกลัวว่าจะคํานวณไม่ได้เพราะว่าเขามีจุดๆบอกอยู่แล้วรู้สึกสบายครับแล้วก็ไม่รู้สึกเบื่นผิวเลยนี่ฮะซึ่งตอนนี้พอครบ5นาทีแล้วเนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปทําอีกแขนหนึ่งนะครับทำเหมือนกันเลยซึ่งพอครบแล้วเนี่ยเจลตรงนี้ไม่ต้องล้างออกนะครับเราก็สามารถทาไปเลยฮะเหมือนกับเป็นครีมบํารุงได้เลย หอมด้วยประเด็นชอบอันนี้คือโหมดแรกก็คือการกระตุ้นครับคราวนี้มาถึงโหมดที่2ครับก็คือการกระชับสัดส่วนอันนี้เนี่ยน่าจะถูกใจกสาวๆนะครับเพราะว่าจะทําให้ดูเฟิร์มขึ้นนะฮะโดยเฉพาะใครที่กังวลเรื่องเซลลูไลน์เนี่ยโดยที่เดี๋ยวเราจะวัดเลยฮะว่ารอบแขนตอนนี้เท่าไหร่นะครับอ่ะสาพอดีฮะอันนี้รอบแขนหรืออายุ ซึ่งในหมวดกระชับนี้ครับเราจะใช้คู่กับ H Lock Body Serum นะครับซึ่งมีส่วนผสมนะฮะของธรรมชาติทางพุทศาสตร์แล้วก็ผสมกับ AI เ e p ไทด์โอลิโกเพ t ไทดธรรมชาติทาเซรั่มครับแล้วเสร็ปุ๊บเนี่ยเราจะเปิดเครื่องนี่ฮะแล้วก็ลากลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยๆหมุนออกไปอะไฮะวิธีการวนออกคือวนเหมือนเป็นก้นหอยนะครับนี่ฮะทำแบบนี้รอบแขนครับเพลินๆไปเรื่อยๆอ่าหมดเวลาเรามาทดสอบกันดูนยฮะ เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอจุดนึงจริงเหรอรถไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรออันนี้ทดสอบแบบเรียวไทม์เลยนะแบบตรงนี้เลยนับเวลา5นาทีเป๊ะเป,เปนะฮะเพราะฉะนั้นมันเฟิร์มขึ้นจริงๆครับวัดให้ดูแล้วและนี่คือโหมดที่2ของเราก็คือการกระชับที่เห็นผลชัดเจนจริงๆะฮะมาถึงโหมดที่3ครับก็คือการปรับสมดุลน,นะครับอันนี้เข้าใจง่ายเหมือนเวลาเรายืดกล้ามเนื้อหรือคลายกล้ามเนื้อซึ่งในโหมดนี้ครับเราจะใช้คู่กับ에ทล็ o กบอดี้ a อ t i ิเวทต g ้งนะครับโดยเราจะทํากับบริเวณน่องของเรานะะ่เเรริมกััลยคบ ซึ่งวิธีการทําในโหมดนี้นะครับเราจะค่อยๆหมุนครับขึ้นมานี่ฮะค่อยๆขึ้นมาอย่างนี้ไม่ต้องรีบครับไปเรื่อยๆแล้วพอถึงสุดปุ๊บก็เริ่มใหม่ครับนี่โดยเบลสปโอเนี่ยก็จะจัดการในการปรับสมดุลนะครับเนี้ยไปเรื่อยๆครับอยากจะบอกว่า เวลาที่ก่อนออกกําลังกายหรือว่าหลังออกกำลังกายเนี่ยสามารถทําได้หรือบางทีเราเดินมาทั้งวันครับเรากลับมาถึงห้องเนี่ยก่อนจะนอนหรือว่าก่อนอาบน้ําก็สามารถทําได้ตื่นมาอีกวันหนึ่งจะได้สบายนะครับจริงสะดวกมากนะสามารถทําเองได้ง่ายมากๆแต่มันจะดีกว่านี้สะดวกกว่านี้สบายกว่านี้ถ้าเกิดมีคนอื่นทําให้นะครับเพลงติ๊กตอกต้องขึ้นเลยนะจนมาเห็นกับตาเงใจมาเจ็บอะไรเงี้ยอ่ะโอเคครับทีงานเรียบร้อยฮะขอกางเกงกับเสื้อหน่อยครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับยังมีฟังก์ชัน IoT ครับที่เชื่อมต่อก,กับแอปพลิเคชัน New Skin Vera ที่ช่วยยกระดับการใช้งานๆๆๆต้องบอกว่า w e l l Spa o ครับเป็นแ g a เจ็ตที่ตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพแล้วก็รูปร่างมากๆนะครับไม่เหมือนเราสามารถพกสปาติดตัวไปได้ทุกที่ฮะแอบบอกเลยว่าแค่ในใช้ทุกวันครับเห็นผลจริงๆร่างกายรู้สึกดีขึ้น รูปร่างกระชับขึ้นที่สำคัญคือผ่อนคลายสุดๆครับขอแนะนำเลยครับว่าคุ้มมากๆกระตุนะ้นกระชับปรับสมดุลเวลสปายโออีกระดับของสปาในมือคุณ